หากสิ่งไหนสิ่งใดเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันคือสิ่งที่ผิด ให้เริ่มแบบไหนมันก็ผิด ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกดีต่อกันแค่ไหน รักกันมากแค่ไหน หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่โสด โดยเฉพาะแต่งงานแล้ว มันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรกับเรา ดีแค่ไหนก็ตาม มันเป็นความรู้สึกของเขาที่เราไม่สามารถไปต่อยอดใดๆได้เลย หากเขาไม่โสด หากเขามีพันธะ คำถามที่แม่หมอวรินทร์อยากจะถามคุณนิดต่อคือ คุณนิดคิดว่าตัวคุณนิดเองเหมาะสมคู่ควรกับรักเดียว รักแท้ รักที่ซื่อสัตย์จากคนที่รักเดียวใจเดียวไหมคะ
ถ้าณตอนเนี้ยนิดกล้าพูดได้ว่าถ้าณตอนนี้นะนิดอยากได้รักดีๆรักคนที่มีสายตาไว้มองนิดซื่อสัตย์กับนิดแล้วมีหัวใจไว้ให้นิดและพร้อมที่จะดูแลนิด support เหมือนประมาณว่าอยู่อยู่ดูแลเราอ่ะคอย support เราเป็นรักดีรักเดียวให้เรารักที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีสายตาไว้มองเราคนเดียวมันคือสิ่งที่หนูเคยร้องขอกับพระแม่ลักษมีและหนูมาเจอเขาแต่เพียงแต่ว่า
อ่า ค่ะ
status เขาไม่โสดซึ่งหนูก็สับสนว่าทำไมหนูต้องมาเจอเขา
คำอืม ค่ะ
แล้วมันทำให้หนูสับสนนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่หมอวรินทร์จะขออนุญาตพูดต่อนะ คำว่าเขาไม่โสด ต่อให้อีกร้อยข้อ เขาคือสเปคเรา อย่างที่เราหวัง แต่สิ่งที่เราต้องสำคัญและคำนึงมากที่สุดคือ ไม่โสด ความคำว่าไม่โสดและความไม่โสดนี้ หักล้างข้อดีทุกข้อ เพราะเขาไม่ใช่ของเรา หรือต่อให้ใช่ มันก็ยังไม่ถูกที่ ไม่ถูกเวลา คุณนิดลองนึกดูแบบนี้นะ หากเราเป็นแฟนกับใครสักคน หรือว่าเป็นภรรยาของใครสักคน แล้วมีผู้หญิงจ้องที่จะอยากรู้ ที่จะอยากสานความสัมพันธ์ ที่มีใจ ที่สนใจ สามีของเรา แฟนของเรา แฟนหรือสามีของเรา ก็เหมือนจะเล่นด้วย มีใจสนใจคนอื่น คุณนิดเป็นผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกเสียใจแล้วก็คงรู้สึกหวงแหนเหมือนตอนนี้ที่หนูรู้สึกว่าเขา
มันไม่ได้เหมือนกัน เราอาจจะอยากได้รับการให้เกียรติจากผู้อื่น อ่า ใช่ไหมคะ แต่บางทีผู้นั้นอาจจะไม่ได้ทำสิ่งใดที่ให้เกียรติเรา คนที่ให้เกียรติเราค่ะ หนึ่ง เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกต้องกับเรา นะคะบางคนไม่ได้คิดถึงข้อนี้อืมมันเสียเวลาไหม
แต่ ค่ะ
มันเสียเวลาเพราะว่าตอนนี้รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่โสด
ใช่
นะคะแล้วคุณนิดสำหรับแม่หมอด้วยจิตด้วยเซนส์ด้วยกำลังบารมีที่แม่หมอสั่งสมมา
ใช่
มองได้เลยว่าคุณนิดเป็นคนที่มีคุณค่าแต่วันนี้คุณนิดจะมองเห็นคุณค่าตัวเองได้มากแค่ไหนโดยการไปแลกไปเสียเวลากับคนคนนี้หรือไม่เอา โชคชะตาไม่ได้กลั่นแกล้งแต่มันเป็นแรงกรรมที่หนูเคยกระทำไว้ต่อเขากับเขาทำร่วมกัน หนูไปขอองค์พระแม่ลักษมีมาแล้วมันเป็นบทพิสูจน์ว่าหนูณเวลานี้ พร้อมหรือเปล่ากับความรักที่ดีจริงๆหรือพร้อมอยากจะมีแค่คนรักและลดคุณค่าตนเองทำสิ่งที่ผิด รอสิ่งที่ผิดณเวลานี้หรือหนูตั้งใจจะมีรักแท้จริงๆเลยหันกลับมารักตนเองให้คุณค่าตนเองให้เกียรติตนเองโดยทำสิ่งที่ดีในเมื่อเราอยากได้คนรักแบบใดเราทำตัวเราให้เป็นแบบนั้น นี่หรือเปล่าสิ่งที่หนูต้องประกาศให้พระแม่ลักษมีเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นดินฟ้าเห็น ว่าหนูคู่ควรกับความรักดีๆคนรักดีๆจริงไม่ใช่รอ ใครที่เป็นของคนอื่นคนที่ไม่ถูกต้อง
ที่ถูกทางคนที่เป็นของหนูโดยที่หนูไม่ที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะหนูอยากเจอคนที่แบบเป็นของหนูอ่ะแม่
ค่ะ หนูจะได้เจอหนูอดทนให้ได้แบบที่แม่หมอวรินทร์บอกมันคือแรงกรรมดึงนี่คือวิธีการลัดทอนแล้วแต่กรรมที่เราเคยสร้างหนูต้องเข้าใจในเรื่องของความยุติธรรมกับ
ไม่รู้หนูโดนแล้วอ่ะ
กฎ
ใช่ไหมหนูจะได้แต่งงานใช่ไหมหีนูไม่ได้โสด
หนูม หนูมีแต่หนูฟังแม่หมอวรินทร์สามถึงหกเดือนนี้หนูต้องตั้งค่าอยู่ในคุณความดีงามให้ได้อย่างสูงสุด มันจะทรมานมันจะมีช่วงที่หนูอยากดาวหนูตั้งใจฟังแต่ถ้าหนูทำความดียึดมั่นในความดีขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยฉุดดึงหนูเวลาที่หนูจะคิดมากหนูจำคำแม่หมอวรินทร์ตรงนี้ใส่เข้าจิตแล้ววันนั้นหากไม่ไหวแค่น้อมจิตอยู่ในพลังงานดีๆทำสมาธิหรือสวดมนต์ก็ได้ แล้วนึกถึงคำนี้จะออกมาในจิตหนูและจะช่วยหนูได้แม่หมอวรินทร์วางพลังงานไว้ให้แล้วเพื่อจะช่วยหนูดังนั้นหนูก็ต้องช่วยด้วยช่วยตัวเองไม่ใช่ขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย นะคะทุกสิ่งมันจะเกิดขึ้นได้จริงจากการกระทำของเราหนักแน่นในคุณความดีไว้จำคำแม่หมอไว้กรรมปัจจุบันสำคัญที่สุดหนูจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยการกระทำที่ดีของหนูเองอย่างต่อเนื่อง มันจะช่วยได้ อย่าให้ใครมามีอิทธิพล แล้วอย่าให้ใครมาลดคุณค่าเรา อย่ายอมทำผิด ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตาม
ตั้งแต่ดูดวงมาไม่เคยมีใครพูดเหมือนแม่มีแต่ทุกคนก็ทายให้หนูไปวันว่าเขามีใจเขาชอบเรานะแต่ว่าเออมันก็จะงี้แต่ไม่มีใครมาเตือนสติหนูว่าเฮ้ยอย่าเลยมันไม่ใช่ของเราเว้ยเขามีเมียแล้วอย่าไปยุ่งไม่มีใครมาพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ไม่มีใครมาเตือนสติหนูทั้งทั้งที่หนูก็รู้อยู่ว่าเขามีเมียแล้วอะและหนูก็มีความรู้สึกว่าแล้วทำไมหนูต้องไปนั่งชอบคนที่เป็นคนของ คนที่ไม่ใช่ของเราอะ
มันเสียเวลานะ
มันเจ็บปวด
ถ้าหนูตั้งใจว่าหนูอยากจะมีคนของหนูจริงๆ
ใช่แล้วที่แบบ
หนูต้องทำตัวเองให้คู่ควรและเป็นแบบนั้น หนูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่าท้อใจ นะคะวันไหนท้อใจพิมพ์มาหาแม่หมอ
แม่หนู อยากแค่แบบมันเป็นตั้ง